เสียงนาฬิกาบนผนังห้อง บอกเวลาเที่ยงคืนตรงเป๊ะ พร้อมกับเสียงฝนที่เทกระหน่ำลงมาไม่หยุดหย่อน ด้านนอกหน้าต่างห้อง ผมพร่าเลือนด้วยละอองน้ำ บดบังวิวต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านทะมึน อยู่ข้างหอพักชายล้วนเก่าแก่ของมหาวิทยาลัย ผมเองก็เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่หอได้ไม่ถึงเดือน จึงยังคงต้องปรับตัวกับชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย และเรื่องราวลี้ลับที่ได้ยินมาตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้ามาพัก คืนนี้เป็นคิวของผมกับทีม เพื่อนร่วมห้องที่รับมอบหมายให้ไป ตรวจเวรยาม ซึ่งเป็นกิจกรรมภาคบังคับของชมรม แสงแรก ที่เราทั้งคู่เพิ่งเข้าร่วม ในฐานะนักศึกษาใหม่ เราได้รับมอบหมายหน้าที่ที่ไม่มีใครอยากทำ นั่นคือการเดินตรวจความเรียบร้อยของหอพักในยามวิกาลทุกคืนวันศุกร์ เฮ้ยวิน รีบหน่อยสิ อีกไม่กี่นาทีก็จะถึงเวลาแล้วนะ เดี๋ยวจะโดนรุ่นพี่ตำหนิเอาได้ เสียงทิมตะโกนมาจากเตียงข้างล่าง ทิมเป็นคนตัวใหญ่ ใจร้อน แต่ก็แอบขี้กลัวเรื่องผีอยู่พอสมควร ผมได้แต่ถอนหายใจ เพราะทราบดีว่าการเดินตรวจในคืนนี้ จะต้องผ่านบันไดหนีไฟท้ายหอ ที่ร่ำลือกันนักหนาว่า บันไดสุดท้าย หรือบันไดของผี รุ่นพี่หลายคนเคยเตือนนักศึกษาใหม่ว่า ไม่ควรใช้บันไดนั้นเป็นอันขาด โดยเฉพาะหลังเที่ยงคืน และห้ามลองของ โดยการนับขั้นบันได เพราะมีตำนานเล่าว่า บันไดนั้นถูกสร้างทับ ทางผ่านของสิ่งลี้ลับมาตั้งแต่โบราณ ใครที่ไปรบกวนเส้นทางนั้น อาจจะไม่ได้พบเพียงแค่การหลอกหลอน แต่จะพบกับมิติที่บิดเบือน และบางคนก็หายสาบสูญไปเลย ผมหยิบไฟฉายกระบอกเล็กขึ้นมาถือ ก่อนจะเดินนำทีมออกจากห้อง ไฟในโถงทางเดินหอพักค่อนข้างสลัว ประกอบกับเสียงฝนที่สาดซัดเข้ามาตามช่องลมทำให้บรรยากาศยิ่งวังเวง เงาของเราทั้งคู่เต้นระริกไปตามผนัง ราวกับกำลังทักทายกับเงามืดอื่น ๆ ที่อาจซ่อนตัวอยู่ตามซอกหลืบ เราเดินผ่านห้องพักที่ปิดไฟมืดสนิท ได้ยินเสียงกรนบ้าง เสียงละเมอบ้าง หรือแม้กระทั่งเสียงเล่นเกมแววๆจากห้องที่ไม่หลับไม่นอน แต่เมื่อใกล้ถึงส่วนท้ายของหอพัก เสียงเหล่านั้นก็ค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงเสียงฝีเท้าของเรา และการกระทบกันของเม็ดฝนกับหลังคาเหล็ก แล้วเราก็มาถึงทางเข้าบันไดหนีไฟท้ายหอ แสงไฟสีส้มนวลจากหลอดเก่าๆเพียงดวงเดียว ที่ปลายทางเดินส่องให้เห็นโครงสร้างบันไดเหล็กที่ค่อนข้างเก่า ผนังปูนมีคราบตะไคร่หนำเกาะ และอากาศในบริเวณนั้นก็เย็นเยือกผิดปกติ ราวกับมีม่านพลังงานบางอย่างกั้นเอาไว้ โอ้โห นี่สินะ บันไดสุดท้าย ทีมกระซิบเสียงแผ่ว ใบหน้าซีดลงถนัดตา นายว่าเราไม่ต้องเดินลงไปได้ไหม แค่ยืนอยู่ตรงนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ ผมเองก็รู้สึกหนาวสั่นแปลกๆ ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับกลิ่นอับชื้นคล้ายป่าช้า ที่โชยออกมาจากบันไดนี้ และวันนี้ผมได้กลิ่นนั้นจริงๆ เป็นกลิ่นเหม็นอับ ปะปนกับกลิ่นสาบประหลาดที่ยากจะบรรยาย คงไม่ได้หรอกทิม เราต้องเดินลงไปให้ถึงชั้นล่างสุด แล้วตรวจสอบว่าประตูล็อกดีหรือไม่ ตามคู่มือที่รุ่นพี่ให้มา ผมพยายามพูดด้วยน้ำเสียงปกติที่สุด แต่ก็อดกลืนน้ำลายเอื้อกไม่ได้ เมื่อสายตาประทะกับความมืดมิดที่รออยู่เบื้องล่างของขั้นบันได ผมก้าวเท้าแรกขึ้นไปบนขั้นบันไดเหล็กเก่า เสียงโลหะเอียดอาร์ตดังขึ้นเบาๆ เป็นสัญญาณว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่ตำนานเป็นจริง ผมส่องไฟฉายลงไปเบื้องล่าง มันเป็นความมืดที่ดูเหมือนจะกลืนกินแสง ไม่ใช่แค่ความมืดจากที่ที่ไม่มีไฟ แต่เป็นความมืดที่ดำสนิทกว่าปกติ ราวกับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นนอกจากความว่างเปล่า ทันใดนั้น ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกระแทกเข้าที่ข้อเท้าเบาๆ ราวกับมีใครบางคนกำลังเดินขึ้นสวนทางมาในความมืดที่ผมมองไม่เห็น ผมสะดุ้งเฮือก แต่เมื่อส่องไฟฉายลงไปที่พื้นก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากขั้นบันไดเหล็กเปล่าๆ ทิมเองก็ชะงักเท้าที่กำลังจะก้าวตามผมลงมา เกิดอะไรขึ้นวิน ทิมถามเสียงสั่นๆ เมื่อกี้นายโดนอะไร ผมหันไปมองทิม พยายามรวมสติ ไม่ทราบเหมือนกัน เหมือนมีอะไรมากระแทกเท้า ยังไม่ทันที่ทิมจะพูดอะไรต่อ ทันใดนั้น เสียงโลหะลากยาวแผ่วเบา ก็ดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่งที่มืดมิดอยู่เบื้องล่าง เสียงนั้นคล้ายกับมีคนกำลังลากโซ่เหล็กไปตามขั้นบันได ช้าๆ หนักๆ คลอไปกับเสียงฝนที่ยังคงกระหน่ำไม่หยุด เสียงโซ่เหล็กลากยาว ดังมาจากความมืดเบื้องล่าง มันไม่ใช่เสียงที่แผ่วเบาจนคิดไปเอง แต่มันหนักแน่นพอที่จะทำให้ผมกับทิมชะงักงันอยู่ที่ขั้นแรกของบันได ใบหน้าของทิมซีดเผือดไปแล้ว ส่วนผมเองก็รู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ นั่น นั่นมันเสียงอะไรวะวิน ทิมกระซิบถาม เสียงสั่นจนผมรู้สึกได้ ผมพยายามรวบรวมสติให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่รู้ อาจจะเป็นลมก็ได้ ผมตอบไปอย่างนั้นเอง ทั้งที่รู้ดีว่า เสียงนี้ไม่เหมือนเสียงลมพัดเลยแม้แต่น้อย มันเป็นเสียงโลหะเสียดสีกับปูน หอบเอาความเย็นเยียบและกลิ่นอับชื้นที่รุนแรงขึ้นมาด้วย เสียงนั้นเงียบไปชั่วขณะ ผมกับทิมจ้องมองลงไปในความมืดเบื้องล่างอย่างรอคอย หัวใจเต้นรัวจนรู้สึกเจ็บที่ซี่โครง เราได้ยินแต่เสียงฝนที่ยังคงกระหน่ำและเสียงหยดน้ำที่ไหลอืยๆจากผนังที่เปียกชื้น แล้วมันก็ดังขึ้นอีกครั้ง แครก แครก คราวนี้เสียงนั้นใกล้เข้ามาอีกนิด เหมือนกับว่าสิ่งที่กำลังลากโซ่อยู่นั้นกำลังเคลื่อนที่ขึ้นมาบนบันไดทีละขั้น ขั้น ช้าๆ อย่างไม่รีบร้อน ไม่เอาแล้ววิน กูไม่ไหวแล้ว ทิมจับแขนผมแน่น เรากลับเถอะวะ ปล่อยให้มันค้างไว้แบบนี้แหละ ผมลังเล ผมก็กลัวไม่ต่างจากทิมเลยสักนิด แต่ในใจส่วนลึกของผมมีความอยากรู้อยากเห็นที่น่ากลัวแฝงอยู่ ผมอยากรู้ว่าสิ่งที่กำลังลากโซ่อยู่นั้นคืออะไร และตำนานที่รุ่นพี่เล่ามานั้นเป็นเรื่องจริงแค่ไหน ผมเชื่อว่าการหนีตอนนี้อาจทำให้เราถูกบางอย่างที่อยู่ข้างล่างนั่นตามติดไป ไม่ได้หรอกทิม ผมพยายามพูดให้เสียงมั่นคง เราต้องไปเช็คประตู ถ้าปล่อยทิ้งไว้ แล้วมีใครเข้ามาได้ มันอาจจะแย่กว่าเดิม ผมพยายามโน้มน้าวทั้งทิมและตัวผมเอง ผมส่องไฟฉายลงไปในความมืดอีกครั้ง พยายามจะจับภาพอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความว่างเปล่าสีดำสนิท ที่ดูเหมือนจะลึกไร้ที่สิ้นสุด แต่แล้วสายตาผมก็ไปหยุดที่ขั้นบันไดสุดท้ายของบันไดชั้นที่เรายืนอยู่ คือขั้นบันไดที่ทอดลงไปสู่ความมืดมิด ผมรู้สึกแปลกๆกับขั้นนั้น มันดูเหมือนจะกว้างกว่าขั้นอื่นๆเล็กน้อย และพื้นผิวก็ดูจะดำคล้ำกว่าปกติ ราวกับมีคราบอะไรบางอย่างเคลือบอยู่ วิน มึงจะทำอะไรน่ะ ทิมถามเมื่อเห็นผมก้าวขาลงไปอีกขั้นอย่างช้าๆ ผมไม่ได้ตอบ เขายังคงยืนนิ่งอยู่ด้านบน ผมค่อยๆก้าวเท้าลงไปช้าๆ พยายามสัมผัสถึงความผิดปกติใดๆ เสียงโซ่ยังคงดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง คราวนี้มันฟังดูใกล้ขึ้น จนผมรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางๆที่พื้นบันได ผมยกไฟฉายขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ผมลองส่องไปที่ผนังด้านข้างบันได ผมรู้ว่ามันเป็นผนังปูนเปล่า มีคราบตะไคร่น้ำเกาะ แต่ในชั่ววินาทีที่แสงไฟฉายประทะกับผนัง ผมสาบานได้ว่า เห็นเงาดำทะมึนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนผนัง มันดูเหมือนเงาของคนที่กำลังก้มตัว และกำลังลากบางอย่างที่ยาวๆไปตามพื้น เงาปรากฏขึ้นเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่แสงไฟฉายเคลื่อนผ่านไปทำให้มันหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง เห็นอะไรนะวิน ทิมถามอย่างตื่นตระหนก เขาก็คงจะเห็นเงาเหมือนผม ผมรู้ ผมไม่ตอบ แต่กำไฟฉายแน่นขึ้น ผมรู้แล้วว่าเสียงโซ่เหล็กนั่นไม่ได้เกิดจากลม หรืออะไรที่อธิบายได้ด้วยเหตุผลปกติ และเงาที่ปรากฏขึ้นบนผนังนั้น ก็ไม่ใช่เงาของเราแน่ๆ ผมไม่ได้ตอบทิม ผมกำไฟฉายแน่นจนข้อนิ้วขาวโพลน ในวินาทีที่เห็นเงาดำทะมึนนั้น ผมมั่นใจแล้วว่าไม่ใช่ตาฝาดหรือแค่แสงและเงาเล่นตลก มันเป็นเงาของบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหว และมันกำลังลากบางอย่างที่ทำให้เกิดเสียงโซ่เหล็กนั่น แครก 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 เสียงโซ่ดังใกล้เข้ามาอีก ราวกับมันอยู่เพียงแค่ไม่กี่ขั้นบันไดถัดจากเรา กลิ่นอับชื้นและสาบประหลาดแรงขึ้นจนแสบจมูก อากาศรอบตัวเย็นลง จนผมรู้สึกถึงไอน้ำที่ลอยออกมาจากลมหายใจ วิน มึงได้ยินไหมวะ มันใกล้เข้ามาแล้วนะ ทิมร้องเสียงหลง ดึงแขนผมแรงกว่าเดิม แต่ผมเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ขาหนักอึ้งจนก้าวไม่ออก สายตาผมจ้องมองลงไปยังความมืดมิดเบื้องล่างอย่างไม่วางตา ผมรู้ดีว่าควรจะวิ่งหนีไปให้เร็วที่สุด ควรจะหันหลังกลับไปตั้งแต่ได้ยินเสียงแรก แต่บางอย่างกำลังรั้งผมไว้ มันไม่ใช่แค่ความอยากรู้อยากเห็น แต่มันคือความรู้สึกหวาดกลัวที่ผสมปนเปกับความสงสัย มันดึงดูดผมให้จมดิ่งลงไปในความลึกลับของบันไดนี้ และแล้วผมก็เห็นมัน ผ่านแสงสลัวของไฟฉายที่ส่องลงไปเบื้องล่าง ไม่ใช่รูปร่างที่ชัดเจน แต่เป็นภาพวูบไหวที่อยู่ตรงขั้นบันไดถัดจากเรา เป็นสิ่งที่ดูคล้าย เงาดำทึบที่เคลื่อนที่ช้าๆ ลาดเลื้อยไปตามขั้นบันได มันไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นมวลของความมืดที่ดูเหมือนจะมีความยาว และรูปร่างบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ราวกับถูกยืดออก และสิ่งที่มันกำลังลากอยู่เบื้องหลังนั้น ก็คือโซ่เหล็กที่ดูเหมือนจะยาวหลายเมตร และปลายอีกด้านหนึ่งของโซ่นั้น หายลับเข้าไปในความมืดที่ลึกกว่าเดิม ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาหมิวก็ดังขึ้นแผ่วๆจากในความมืด เสียงนั้นแหบพร่าคล้ายใบไม้แห้งเสียดสีกัน มันไม่ใช่ภาษาที่ผมรู้จัก แต่ฟังแล้วชวนขนลุกจนขนแขนผมลุกชันไปทั้งตัว ทาง ทาง ของ ของ เรา ผมพยายามจับใจความ แต่มันก็เลือนหายไปในเสียงฝนที่กระหน่ำ ผมไม่แน่ใจว่าได้ยินจริง หรือแค่คิดไปเอง แต่ทิมที่อยู่ด้านบน ตัวสั่นเทาจนผมสัมผัสได้ถึงแรงสั่นที่แขน วิน นับ นับบันได ทิมกระซิบเสียงแหบพร่า ดวงตาของเขากว้างขึ้นด้วยความหวาดกลัว รุ่นพี่บอกว่าถ้าเจออะไรแปลกๆ ให้ลองนับบันไดดู ดูว่ามันจะเท่าเดิมไหม ความคิดนี้แวบเข้ามาในหัวผมทันที ผมเคยได้ยินมาเช่นกัน ตำนานเล่าว่าหากบันไดนี้เป็นทางผ่านของผี ขั้นบันไดจะบิดเบือนไปในอีกมิติหนึ่ง การนับขั้นจึงไม่เท่าเดิม ผมยกไฟฉายขึ้นส่องไปที่ขั้นแรกของบันได แล้วเริ่มนับเสียงเบาๆ หนึ่ง สอง สาม ผมเดินลงไปทีละขั้นอย่างช้าๆ เท้าของผมพยายามสัมผัสถึงความมั่นคงของขั้นบันไดแต่ละขั้น เงาดำทึบเบื้องล่างหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงโซ่อีกแล้ว มีเพียงความเงียบที่กดดัน และเสียงกระซิบที่ดูเหมือนจะลอยมาตามลมเป็นพักๆ แต่ก็จับใจความไม่ได้ สี่ ห้า หก เมื่อผมมาถึงขั้นที่ผมยืนอยู่ก่อนหน้าที่จะเห็นเงา ผมพยายามมองหาเศษผง หรือคราบสกปรกใด ๆ ที่จะใช้เป็นจุดอ้างอิง แต่กลับไม่มีอะไรเลย ผิวบันไดดูเรียบเนียนเหมือนเพิ่งทำความสะอาด เจ็ด แปด เก้า ผมเดินลงไปเรื่อยๆ ทิมยังคงยืนตัวสั่นอยู่ด้านบน ไม่กล้าก้าวตามลงมา ผมรู้ว่าตัวเองกำลังทำสิ่งที่อันตราย แต่เท้าของผมกลับไม่ยอมหยุด เหมือนถูกบางสิ่งดึงดูดให้เดินลงไปเรื่อยๆ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เมื่อนับถึงขั้นที่ สิบสอง ผมรู้สึกได้ถึงอากาศที่หนาวจัดขึ้นอีกครั้ง เย็นจนเจ็บปอดราวกับหายใจเอาน้ำแข็งเข้าไป และทันใดนั้น ผมก็ก้าวลงไปบนขั้นถัดไป แต่เท้าของผมกลับก้าวลงไปบนความว่างเปล่า ผมเสียหลัก ร่างกายผมร่วงหล่นลงไปในความมืดเบื้องล่าง และก่อนที่ผมจะทันได้กรีดร้องออกมา ผมก็รู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เย็นเฉียบและอ่อนนุ่ม โอบรัดเข้าที่ข้อเท้า พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นข้างหูอย่างชัดเจน คราวนี้เป็นเสียงเดียวกับเสียงเมื่อครู่ แต่ฟังดูใกล้และชัดเจนกว่าเดิมมาก มา นี่คือทางของของเจ้า แล้วแสงจากไฟฉายของผมก็ดับวูบลง พร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่างก็จมดิ่งสู่ความมืดมิดและเงียบงัน ผมร่วงหล่นลงไปในความมืดมิด ไฟฉายในมือดับวูบไปแล้ว สิ่งที่เย็นเฉียบและอ่อนนุ่ม รัดข้อเท้าผมไว้แน่น ไม่ใช่โซ่เหล็กอย่างที่คิดไว้ในตอนแรก แต่มันหนืดเหนอะหนะ คล้ายใยแมงมุมขนาดใหญ่ที่เปียกชื้น และแรงดึงก็มหาศาลจนผมไม่มีทางขัดขืน มา นี่คือ ทางของเจ้า เสียงกระซิบนั้นดังชัดเจนกว่าเดิม มันอยู่ใกล้หูผมมาก ราวกับมีใครบางคนกำลังกระซิบอยู่ข้างๆ ผมพยายามดิ้นรนสะบัดขา แต่ก็ไร้ผล ผมสัมผัสได้ถึงพื้นผิวที่ไม่สม่ำเสมอ กำแพงเย็นชื้นที่ขูดขีดตามแขนขา ขณะที่ผมถูกดึงลึกลงไป ความรู้สึกของการร่วงหล่นไม่ได้นานอย่างที่คิด ไม่กี่วินาทีต่อมา ร่างกายผมก็กระแทกกับพื้นอย่างแรง เสียงดัง ตุบ แม้จะเจ็บ แต่ก็ไม่ถึงกับบาดเจ็บสาหัส ผมรู้สึกถึงพื้นผิวที่เปียกชื้นและลื่น คล้ายมีน้ำเจิ่งนองอยู่ ผมพยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้น ท่ามกลางความมืดที่ดำสนิทจนมองไม่เห็นอะไรเลย หูผมอื้ออึงไปหมด เหมือนกับแรงกระแทกเมื่อครู่ทำให้แก้วหูผมทำงานผิดปกติ แต่ไม่นานนัก เสียงรอบตัวก็เริ่มชัดเจนขึ้น แทนที่จะเป็นเสียงฝนจากด้านบน หรือเสียงลมพัดจากภายนอกหอพัก สิ่งที่ผมได้ยินคือ เสียงน้ำหยดติ๋งติ๋งอย่างสม่ำเสมอ และเสียงกรีดร้องแผ่วเบาที่ดังมาจากที่ไหนสักแห่งในความมืดนั้น ไม่ใช่เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่เป็นเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความหวาดกลัว เสียงที่ฟังดูเหมือนมาจากคนที่ติดอยู่ในคอหอย ไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้เต็มที่ ทิม ทิม ผมตะโกนเรียกเพื่อน แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ผมพยายามคลำหาไฟฉายที่น่าจะหลุดมือไปตอนร่วงลงมา แต่ก็คว้านน้ำเหลว ผมรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในห้องใต้ดิน หรือไม่ก็ถ้ำที่มืดมิดและอับชื้น กลิ่นสาบที่เคยได้กลิ่นจากบันไดนั้น แรงขึ้นหลายเท่าตัว จนผมรู้สึกคลื่นไส้ ผมพยายามปรับสายตาให้ชินกับความมืด แต่ก็ไร้ประโยชน์ ความมืดที่นี่มันต่างจากความมืดบนโลกปกติ มันเป็นความมืดที่ดูดกลืนแสงทุกอย่างไปจนหมดสิ้น ทันใดนั้น แสงสีแดงจางๆ ก็สว่างวาบขึ้นมาจากที่ไกลๆลิบๆ แสงนั้นไม่ใช่แสงจากหลอดไฟ แต่เป็นแสงที่ดูเหมือนเปลวเพลิงที่กำลังริบหรี่ หรือแสงจากถ่านที่กำลังคุ มันส่องให้เห็นอะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหน้าผม มันคือทางเดินแคบๆ ที่ทอดยาวออกไป พื้นผิวเป็นดินโคลนเปียกชื้นที่เต็มไปด้วยรอยเท้า และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ผนังทั้งสองข้างของทางเดิน ผนังนั้นไม่ใช่ผนังปูน แต่เป็นเหมือนรากไม้ขนาดใหญ่ที่บิดเบี้ยวพันกันไปมา รากไม้เหล่านี้มีสีดำทะมึน และดูเหมือนจะชุ่มด้วยของเหลวบางอย่างที่สะท้อนแสงสีแดงริบหรี่นั้น เสียงกรีดร้องแผ่วเบานั้นดังชัดขึ้นเมื่อแสงสีแดงสว่างวาบทำให้ผมพอจะจับทิศทางได้ว่ามันมาจากปลายทางเดินนั่นเอง และในชั่วพริบตาที่แสงนั้นสว่างขึ้น ผมก็เห็นบางสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ตรงกลางทางเดิน มันไม่ใช่เงาอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นรูปร่างที่บิดเบี้ยวและไม่สมมาตร ดูเหมือนเป็นมวลของร่างกายมนุษย์ที่ถูกยืดออกและบิดงอจนผิดรูป ร่างนั้นดูเหมือนจะกำลังคลานช้าๆไปตามทางเดิน โดยมีโซ่เหล็กเส้นใหญ่ที่ผมได้ยินเสียงลากเมื่อครู่ ผูกติดอยู่กับข้อเท้าของมัน และปลายอีกด้านหนึ่งของโซ่นั้นหายเข้าไปในความมืดที่อยู่ลึกเข้าไปอีก มันคือบางสิ่งที่ลากโซ่ที่ผมได้ยินเสียงบนบันไดนั่นเอง ผมตัวแข็งทื่อไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ ภาพเบื้องหน้ามันเกินกว่าที่สมองจะประมวลผลได้ นี่ไม่ใช่โลกที่ผมรู้จัก นี่คือสิ่งที่ตำนานเรียกว่า มิติที่บิดเบือน ผมตระหนักได้ทันทีว่าผมได้ก้าวเข้าสู่ทางผ่านของผีอย่างเต็มตัวแล้ว และสิ่งที่อยู่เบื้องหน้านั้น คือสิ่งที่ถูกกักขังอยู่ในมิติแห่งนี้ แสงสีแดงริบหรี่ลงอีกครั้ง ปล่อยให้ผมจมอยู่ในความมืดมิด และเสียงกรีดร้องที่ยังคงดังแผ่วเบา แต่คราวนี้ผมรู้แล้วว่าเสียงกรีดร้องมาจากไหน วิน วิน มึงเป็นอะไรเปล่าวะ เสียงตะโกนนั้นดังขึ้น พร้อมกับแรงเขย่าที่แขนอย่างแรง ผมสะดุ้งเฮิก ภาพของทางเดินมืดมิด รากไม้บิดเบี้ยว และร่างประหลาดที่ลากโซ่อยู่นั้น พลันเลือนหายไป ผมกระพริบตาทีทีเพื่อปรับสายตาให้ชินกับแสงไฟฉายที่สาดส่องเข้ามา ผมพบว่าตัวเองนอนแผ่อยู่บนขั้นบันไดเหล็กขั้นหนึ่ง หัวใจยังคงเต้นรัวเหมือนกลอง ใบหน้าของทีมอยู่ตรงหน้า เขาซีดเผือด แต่แววตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและโล่งใจปนกัน มึง มึงหลับไปได้ไงวะวิน อยู่ๆมึงก็ล้มลงไปเลย กูเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น ทิมพูดรัวเร็ว มือของเขายังคงจับแขนผมแน่น ผมพยายามยันตัวขึ้นนั่ง รู้สึกเจ็บแปลบที่ข้อศอกจากการกระแทกกับพื้นบันได แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ความรู้สึกเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้ายที่สุดในชีวิต แต่ภาพในฝันนั้นกลับชัดเจนราวกับเป็นเรื่องจริง ผมยังคงได้กลิ่นอับชื้นและกลิ่นสาบประหลาดติดปลายจมูก และเสียงกรีดร้องแผ่วเบายังคงก้องอยู่ในหู ฉัน ฉันไม่ได้หลับนะทิม ผมตอบเสียงแหบพร่า ฉัน ฉันเห็น ผมเหลือบตามองลงไปเบื้องล่างของบันไดหนีไฟ ไฟฉายที่หลุดมือไปตอนร่วงลงมา กลิ้งอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ขั้น แสงไฟยังคงสว่างอยู่ ปรากฏให้เห็นบันไดเหล็กที่ทอดยาวลงไปสู่ความมืดมิดเบื้องล่างอย่างปกติ ไม่มีทางเดินรากไม้ ไม่มีแสงสีแดง ไม่มีร่างบิดเบี้ยวที่ลากโซ่ หรือว่าทั้งหมดเป็นแค่ภาพหลอนที่บันไดนี้สร้างขึ้น ทีมช่วยผมพยุงตัวขึ้นยืน เขาช้อนไฟฉายของผมขึ้นมาถือไว้ให้ ไปวิน เรากลับกันเถอะ ไปบอกรุ่นพี่ว่าเกิดอะไรขึ้น เราสองคนไม่รอช้า รีบเดินย้อนกลับขึ้นบันไดอย่างรวดเร็ว โดยไม่หันกลับไปมองความมืดมิดเบื้องล่างอีกเลย แต่ถึงแม้จะหนีออกมาจากบันไดนั้นแล้ว ผมรู้ว่าภาพที่ผมเห็น เสียงที่ผมได้ยิน และความรู้สึกที่ถูกดึงลงไปในความมืดนั้น จะยังคงตามหลอกหลอนผมไปอีกนานแสนนาน และผมก็สงสัยว่าในคืนต่อต่อไป จะมีนักศึกษาคนไหนที่ต้องมาเจอเรื่องราวแบบเดียวกันนี้อีกหรือไม่